ชุดยกมันนะครับคูโบต้า3608ชุดยกมันแบบใหม่ราคาย่อมเยา ใช้กระบอก control 1ขาแล้วก็เพิ่ม กระบอก control นะครับ ความสูงนะครับยกสามารถใส่รถ10ล้อ ได้เลยนะครับ ลองปลดสลัก
ต้องดึงออกมา มีไหม
มอสลองปลดสลัก
ปล่อยสลัก
ลองปล่อยสลักนะครับปากสามารถปล่อยสลักได้นะครับ โอเคอันนี้ปล่อยถุงมันลงนะครับ เริ่ม
นะครับวิธีการประกอบนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะใส่เป็นขาตัวล่างนะครับใส่ตรงเอวครับจะเป็นตัวนี้ครับแบบมีฝั่งนี้มีน็อต3ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายจะมี4ตัว
โอเค
ครับ แล้วตัวต่อไปจะเป็นเสาครับ เสานี่ จะใส่จากด้านหน้าครับแล้วก็สอดเข้าไป ครับ ใส่เสร็จตั้งเสาประกอบเสร็จจะเป็นแขนยึด มากับตัวเขานะครับเสากับเขาจะยึดกัน ระหว่างสองตัวนี้ครับ ใช่ ตัวต่อไปก็จะเป็นแขนนะครับ จะเป็นแขนนี้ผมจะใส่ แขนนี้ผมจะหด เข้านะครับหดเข้าแล้วจะล็อกสลักไว้ ครับ แล้วจะมี ตอนก็ยืดออก มันจะมีน็อตตัวเล็กๆ8 มิลเนี่ยครับ ได้ถอดออกก่อน ยืดออกไปเสร็จเป็นรูปร่างขนาดนี้ได้ขนาดปุ๊บ ก่อนที่จะยืดออกมันจะมี <coughs> ก้านดักนะครับจะมีก้านดักเพื่อจะให้เราใส่สลัก รูที่สองง่ายๆครับ พอเสร็จปุ๊บ ล็อกเลย ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นระบบ ไฮดรอลิกนะครับ
ไหนสปริง
ระบบไฮดรอลิกมันจะมีกระบอกยก หนึ่งลูก control หนึ่งตัว แต่นี่แล้วผมจะใส่ สองสายนี้ผมจะใส่เข้าไปเลย แล้วชุดนี้ก็ประกอบตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบไปเลย เพียงแค่ไปใส่น็อตแค่ตัวนี้แค่ตัวเดียว ส่วนสายสลิงกับการโยกผมจะประกอบไปให้ ครับ แล้วระบบน้ำมันตัวล่าง ก็จะมีแค่2เส้นครับมีเข้ากับออก ตัวนี้จะเป็นสายที สายทีนี้มันจะมานี่ครับเป็นรูบน ครับจะมี แผ่นเพจน้ำมันอยู่1ตัว นี่ครับอยู่ใต้ ใช่แทนของเดิมไปเลยครับจะมีแค่2รูรูล่างจะเป็น P ครับ P อยู่ด้านซ้ายครับ
สาย P เข้าด้านซ้ายนะครับ
ใช่ครับอยู่ด้านซ้าย
ครับ
สาย P อยู่ด้านขวาครับ
สาย T อยู่ด้านขวาโอเคครับ
เป็นประกอบใช้งานนะครับ
ครับ โอเคเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณครับ